นะคะ อันนี้ก็คือ สำลีก้อน ถ้าไม่มีสำลีก้อนก็อาจจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ หรืออาจจะเป็นพวกผ้าอะไรต่างๆจะรอดหรือ กลิ่นฉุนขนาดนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือ สำลีก้อน ถ้าไม่มีสำลีก้อนก็อาจจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ หรืออาจจะเป็น พวกผ้าอะไรต่างๆสักห้าก้อนก็ได้ค่ะ นี่ มันเหมือนขนมเลยเนาะ นี่นะคะ นี่ตะกร้าที่หนึ่ง มันก็จะอยู่ในสำลีเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ก็คลุกเคล้ากันให้ทั่วเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ขนาดอยู่ใกล้ๆใส่แมสนะคะเนี่ยไม่งั้นจามแล้ว นี่นะคะ จะรอดหรือ กลิ่นฉุนขนาดนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อนๆคะนี่คือพริกไทยที่ตำนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ต่อจากนั้นก็ใส่ กระเจิงไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะ ใส่อะไรภาชนะเตรียมไว้เลย อันนี้นะคะนี่ได้นำมาวางนี้นะคะ ภาชนะจะเป็นอะไรก็ได้ใส่ แล้วก็นำแล้วก็นำสิ่งนี้นะคะไปวางไว้ตามจุดที่มีหนู นี่นะคะ ได้นำมาวางนี้นะคะ ภาชนะจะเป็นอะไรก็ได้ใส่ แล้วก็นำแล้วก็นำสิ่งนี้นะคะไปวางไว้ตามจุดที่มีหนู อันนี้คือตะกร้าขนมจีนที่ซื้อมาแล้วก็รองด้วยทิชชู่ เราก็ตักก้อนสำลีนี่วางเลยนะคะ ดูนี่นะคะ น้ำส้มสายชู นะคะ แล้วก็สำลีหรืออาจจะเป็นทิชชู่ก็ได้ น้ำจากพวกนี้ไปแล้วก็ สารที่เราทำนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้ทั่วถึง เดี๋ยวค่อยเติมได้นะคะ ตอนหลังถ้าไม่พอ แล้วก็เป็นเคล็ดลับดีๆมาฝาก สิ่งที่จะกำจัด หนูแมลงสาบหรือแมลงต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ให้ออกไปจากบ้านเราให้ได้ให้หมดสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่เอาไปวางเลยในห้องครัวสำคัญที่สุดเลยนะคะ กระเจิงไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะ ใส่อะไรภาชนะเตรียมไว้เลย อันนี้นะคะนี่เป็นเคล็ดลับดีๆมาฝาก สิ่งที่จะกำจัด หนูแมลงสาบหรือแมลงต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ให้ออกไปจากบ้านเราให้ได้ให้หมด น้ำจากพวกนี้ไปแล้วก็ สารที่เราทำนะคะทำไว้นะคะ ถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งเกินไปก็สามารถเติม น้ำส้มสายชูลงไปได้ด้วยนะคะได้เลยนะคะ เพราะว่าสำลีมันจะดูดซับทำไว้นะคะ ถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งเกินไปก็สามารถเติม น้ำส้มสายชูลงไปได้ด้วยนะคะได้เลยนะคะ เพราะว่าสำลีมันจะดูดซับโคเลโคเลโคเล โคเลให้เข้ากันนะคะ เยอะทีเดียวเนี่ยถ้าเพื่อนต้องการใช้เยอะก็ทำเยอะๆเลยนะคะ ทำทีหนึ่งก็โคเลโคเลโคเล โคเลให้เข้ากันนะคะ เยอะทีเดียวเนี่ยถ้าเพื่อนต้องการใช้เยอะก็ทำเยอะๆเลยนะคะ ทำทีหนึ่งก็เป็นเคล็ดลับดีๆมาฝาก สิ่งที่จะกำจัด หนูแมลงสาบหรือแมลงต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ให้ออกไปจากบ้านเราให้ได้ให้หมด เพื่อนๆคะนี่คือพริกไทยที่ตำนะคะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ต่อจากนั้นก็ใส่ ใส่อีกหนึ่งตะกร้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยในกลิ่นฉุนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ใส่ไปเลยค่ะได้นำมาวางนี้นะคะภาชนะจะเป็นอะไรก็ได้ใส่แล้วก็นำ แล้วก็นำสิ่งนี้นะคะไปวางไว้ตามจุดที่มีหนู ใส่ลงไปนะคะให้ทั่วถึง เดี๋ยวค่อยเติมได้นะคะตอนหลังถ้าไม่พอแล้วก็กระเจิงไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะ ใส่อะไรภาชนะเตรียมไว้เลยอันนี้นะคะนี่ได้นำมาวางนี้นะคะภาชนะจะเป็นอะไรก็ได้ใส่แล้วก็นำแล้วก็นำสิ่งนี้นะคะไปวางไว้ตามจุดที่มีหนูแมลงสาบหนูหรือสัตว์ต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ที่อยู่ตามครัวตามอะไรของเรามันจะหนีหายไหมจากนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงนะคะนี่เลยใช้ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ ดูนะคะว่า พวกกระเจิงไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะ ใส่อะไรภาชนะเตรียมไว้เลยอันนี้นะคะนี่ น้ำส้มสายชู นะคะแล้วก็สำลีหรืออาจจะเป็นทิชชู่ก็ได้ น้ำส้มสายชู นะคะแล้วก็สำลีหรืออาจจะเป็นทิชชู่ก็ได้มีแมลงสาบหรือแมงสัตว์ต่างๆที่ไม่พึงประสงค์วางไว้ตามห้องครัวนะคะ ใช้ได้ถึงอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็จะ น้ำส้มสายชู นะคะแล้วก็สำลีหรืออาจจะเป็นทิชชู่ก็กระเจิงไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะ ใส่อะไรภาชนะเตรียมไว้เลยอันนี้นะคะนี่ได้นำมาวางนี้นะคะภาชนะจะเป็นอะไรก็ได้ใส่แล้วก็นำแล้วก็นำสิ่งนี้นะคะไปวางไว้ตามจุดที่มีหนูโคเลโคเลโคเล โคเลให้เข้ากันนะคะ เยอะทีเดียวเนี่ยถ้าเพื่อนต้องการใช้เยอะก็ทำเยอะๆเลยนะคะ ทำทีหนึ่งก็จะรอดหรือ กลิ่นฉุนขนาดนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะสักห้าก้อนก็ได้ค่ะ นี่ มันเหมือนขนมเลยเนาะ นี่นะคะ นี่ตะกร้าที่หนึ่งต่างได้นะคะก็เอาสำลีลงไปในนี้เลยนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วกับ น้ำยาที่เรานะคะฉุนมาก กลิ่นฉุนของทั้ง พริกไทยแล้วก็ น้ำส้มนี่แหละค่ะก็จะทำให้สัตว์เหล่านี้หนีต่างได้นะคะก็เอาสำลีลงไปในนี้เลยนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วกับ น้ำยาที่เราสักห้าก้อนก็ได้ค่ะ นี่ มันเหมือนขนมเลยเนาะ นี่นะคะ นี่ตะกร้าที่หนึ่ง นี่นะคะ น้ำส้มสายชูลงไปผสมเลยนะคะ ปริมาณแล้วแต่เลยว่าเพื่อนเพื่อนจะใช้มากน้อยแค่ไหน ก็ตามสบายเลยนะคะใส่ลงไป น้ำส้มสายชู นะคะแล้วก็สำลีหรืออาจจะเป็นทิชชู่ก็ได้ น้ำส้มสายชู นะคะแล้วก็สำลีหรืออาจจะเป็นทิชชู่ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือ สำลีก้อนถ้าไม่มีสำลีก้อนก็อาจจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะหรืออาจจะเป็น พวกผ้าอะไรต่างๆสักห้าก้อนก็ได้ค่ะ นี่ มันเหมือนขนมเลยเนาะ นี่นะคะ นี่ตะกร้าที่หนึ่งสักห้าก้อนก็ได้ค่ะ นี่ มันเหมือนขนมเลยเนาะ นี่นะคะ นี่ตะกร้าที่หนึ่งมันก็จะอยู่ในสำลีเรียบร้อยแล้วนี่นะคะก็คลุกเคล้ากันให้ทั่วเลยนะคะดูนะคะ นี่ขนาดอยู่ใกล้ๆใส่แมสนะคะเนี่ยไม่งั้นจามแล้วใช้ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ ดูนะคะว่า พวก เพื่อนๆคะนี่คือพริกไทยที่ตำนะคะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ต่อจากนั้นก็ใส่ จะรอดหรือกลิ่นฉุนขนาดนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ น้ำจากพวกนี้ไปแล้วก็ สารที่เราทำนะคะต่างได้นะคะก็เอาสำลีลงไปในนี้เลยนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วกับ น้ำยาที่เรากระเจิงไปเลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ภาชนะ ใส่อะไรภาชนะเตรียมไว้เลยอันนี้นะคะนี่นะคะฉุนมาก กลิ่นฉุนของทั้ง พริกไทยแล้วก็ น้ำส้มนี่แหละค่ะก็จะทำให้สัตว์เหล่านี้หนีมีแมลงสาบหรือแมงสัตว์ต่างๆที่ไม่พึงประสงค์วางไว้ตามห้องครัวนะคะ ใช้ได้ถึงอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็จะต่างได้นะคะก็เอาสำลีลงไปในนี้เลยนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วกับ น้ำยาที่เราทำไว้นะคะ ถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งเกินไปก็สามารถเติม น้ำส้มสายชูลงไปได้ด้วยนะคะได้เลยนะคะ เพราะว่าสำลีมันจะดูดซับเป็นเคล็ดลับดีๆมาฝาก สิ่งที่จะกำจัด หนูแมลงสาบหรือแมลงต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ให้ออกไปจากบ้านเราให้ได้ให้หมดใช้ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ ดูนะคะว่า